Lærerutdanner, da. Han har jo lært seg. Mennesker har det god stemme og sånn, men
สวัสดีอีกครั้งนะคะเพื่อนๆ ทีนี้เดี๋ยวเราก็มาเล่ากันต่อนะคะ เรื่องของสากับแฟนที่ว่า สิบแปด ปีเราไม่ได้กลับไทย มันมีหลายสิ่งหลายอย่างในช่วง สิบแปด ปีนี้นะคะ อ่า ทีนี้สาก็มาเล่าต่อว่าหลังจากที่เราทะเลาะกันแล้ว สาวิ่งหนีเขาแล้ว ขึ้นไปเพื่อนๆรู้ไหมคะที่สาวิ่งเข้าไปนั้นมันเป็นอะไร สายังไม่ได้บอกใช่ไหมคะคลิปก่อน อ่า ที่สาวิ่งขึ้นไปน่ะ สาก็ยังไม่รู้เลยตอนแรก มารู้เอาตอนหลังว่า มันเป็นอะไร มันเป็น เอ่อ ออฟฟิศของทนายใหญ่เลยนะคะ ที่สาวิ่งเข้าไป
Fra
อ่า สาก็ไม่รู้ว่าเป็น
fra Stockholm, der er det jo
อ่าทีนี้เขาก็ให้สาน่ะไปแจ้งความ
Jeg kunne ikke sitte her og sortere
บอกว่า อ่า เราน่ะ
alt, så jeg tok jo med masse
เอ่อเขา ทำร้ายเรา
titler som ikke har så mye koder. Skulle heller
แต่จริงๆแล้วสาไม่ได้ แจ้งความกับเขานะ
det vise meg derfor så ble det
แต่ถ้าสาแจ้งความเขาก็จะโดนเยอะกว่า แต่สาก็ถือว่าเขาก็มีบุญคุณกับสา แล้วก็สาก็ไม่ได้ไปแจ้งความ ถือว่าเราทะเลาะกัน แล้วก็ เอ่อ
Løssystem, da, løse bilder rundt omkring.
ยังไงเขาก็เป็นพ่อของลูก อยากจะเลิกกับเขาโดยที่ อ่า ไม่ต้องมามีเรื่องแบบนี้อะไรแบบนี้นะคะ แต่คนที่นี่เขาไม่ยอม
Må ha sånn gammel gammeldags
แต่ทนายเขาแจ้งความ แล้วก็ผู้หญิงที่อยู่ที่รถที่สาเคยเล่าคลิปก่อนใช่ไหม ผู้หญิงที่เขาออกจากรถที่ว่าแฟนสาไปขู่เขา ผู้หญิงคนนั้นแจ้ง แล้วก็ทนายที่เห็นเหตุการณ์ ที่เราทะเลาะกันที่สาวิ่งหนีเขาแล้วก็เข้าไปที่เขามาเอาสา อ่า นี่แหละค่ะ ที่เขาก็ต้องถึงโดน เอ่อ ทำโทษนะคะ เอ่อ แต่สาจริงๆสาแล้วสาไม่ได้แจ้งความ เพราะเขาบอกว่าให้สาแจ้งความ ให้สาแจ้งความ แต่สาก็เห็นแก่ลูก สาก็บอกว่าสาไม่แจ้ง เธอไม่แจ้งแต่พวกเราจะแจ้ง แต่อันนั้นเพราะว่าเขาแจ้งแต่สาไม่ได้แจ้งเนาะ สาก็ทำอะไรเขาไม่ได้ อ่า แล้วแฟนสาก็โดน
Jobbe litt, og så se om jeg
ที่ กักตัวสองเดือนโดนปรับนะคะ แล้ว อ่า พอผลสุดท้ายพอออกมา
kaste masse.
เขาก็บอกว่าให้สาไปถอนแจ้งความ อ่า ตอนแรกสาจะไปถอนแจ้งความ สาก็ไปตามที่เขาบอกนะคะ ไปสอนแจ้งความ
Jeg må
แต่พอสาว่าสาจะถอนแจ้งความ อันนี้ถอนไม่ได้ เอ้า แล้วทำไมจะไม่ได้ ถามว่าถ้า
Ja, nei,
เอ่อพ่อแฟนสาบอกให้สานะถอนแจ้งความ ถ้าเราแจ้งเนี่ยเราสามารถถอนได้ใช่ไหมคะ แต่ทีนี้เราถอนไม่ได้สิ
Om den er interessert og sånn.
เอ้า พ่อตำรวจก็บอกที่แจ้งนี่ไม่ใช่เธอ เธอจะถอนได้ยังไง ที่แจ้งความ
Det
อันนั้นมันเป็นที่ทนายเขาแจ้ง
var noen slags
เพราะเพราะเขาเห็นเหตุการณ์
utstilling eller et eller annet.
แล้วก็ มีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่แจ้ง
Kasta nå. Jeg tar den med på fredag.
มีสองรายที่แจ้งว่าผัวเธอเป็นยังไงยังไง เอาเราก็อ๋อเหรอ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าคนอื่นเขาแจ้งนะคะ อืม
Artsfolket er etter.
มันค่าเรื่องมันก็เป็นแบบนี้ แต่ทางที่ทางนี้ถึงเราไม่แจ้งคนอื่นแจ้งเขาก็โดนปรับ เหมือนกัน
Jeg har spilt masse steder i Skottland.
แต่ สาถือว่า
Det er ingen som er interessert i opera, og sier det er jo store feirer.
เขา เป็นพ่อของ ลูกสาก็ไม่ อยาก ทำ ถามว่าส่วนดีเขาก็มีเยอะ
Alt går på
เขาก็อาจจะมีปัญหา
Thallaug er en
สาก็คิดแบบนี้ถึงเขาทำร้ายเราขนาดนั้น แต่เราก็ยังไปปกป้องเขาอยู่ ตำรวจเขาก็ว่านะคะ แต่ สาก็ถือซะว่าเป็นบทเรียน อันนี้มันเป็นบทเรียนที่เป็นเวรเป็นกรรม เพราะเราคนไทยบางทีก็มักจะถือแบบนี้เนาะ แต่จริงๆแล้วมันอยู่ที่เราว่าเราจะกำหรือเราจะแบก เรากำหรือเราจะปล่อย อ่า แต่สาไม่ปล่อยไง ตอนนั้นสาก็จะกำ ไว้อยู่ตลอดเนาะ อ่า สาก็ไม่ปล่อยไง คนเรา ถึงจะกำไว้ แบบไหน พอกำนานๆมันก็เจ็บ มันก็ต้องปล่อยอยู่แล้วใช่ไหมคะ
Jeg har en opera
อ่าอันนี้แหละค่ะที่สาก็มาเล่าให้ฟังว่า สิบแปด ปีเนี่ย ก็เหตุการณ์ก็จะเป็นแบบนี้กับชีวิตของสา สาถึงอยากมาบอกคนเรามันก็มี ทะเลาะกันอะไร แต่ทางที่ดีที่สุดก็คือพูดคุยกัน มันจะได้ไม่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นเหมือนที่สานะคะ ก็ฝาก เพื่อนๆ หรือว่าที่ อาจจะมีปัญหาอยู่
Så er det opp
นิดหน่อยเพิ่งเริ่ม
blues.
ละหองละแหง
Og jeg fant en gammel,
ก็จง
gammel skjorte etter farmor.
หันหน้าเข้าหากัน พูดความจริงกับกัน แล้วมันจะไม่ได้เกิดขึ้นเหมือนเหตุการณ์ที่สานี่นะคะ อ่า ก็
Jo, titt, jeg spurte tittene mine, og to stykker Stillås som hun hadde fra før av, så det var
มีแบบนี้นะคะ มีจน เอ่ อ
var veldig gul, da.
ทีนี้พอทำแบบนี้เขาโดน
Usa folk. Det var vel
ทำโทษสอง สองเดือน
kontor eller noe.
แล้วก็แต่เราก็พยายามแบบอยากทำดีกัน อยากให้ดีกันคืนอะไรเงี้ย ไม่ให้มีเรื่องหมางใจกันเนาะ
Niers.
อ่า ก็เลย มาวางแผนกัน ไปแต่งงานกัน รอบสอง นะคะ ก็ไปแต่งงานครั้งที่สอง แล้วก็เออยกโทษให้ซึ่งกันและกัน แต่มันมันเป็นไปไม่ได้ ความทรงจำของเรายังมีเหลืออยู่อยู่ตลอดว่าเขาทำอะไรกับเรา คน เราอะ
Ja, nå har jeg i hvert fall fått,
ถ้าขืนขั้น ลงไม้ลงมือ
nå har jeg i hvert fall fått uh,
มันเคยชิน
lånt uh,
นะคะ
veska som hadde på
มันเคยชิน แล้วพอทำไปแล้วจะมาขอโทษ
Og så jo han sendte
ฝ่ายกระทำน่ะ ทำไปแล้วเขาก็เสร็จแล้ว
sorte
แต่ฝ่ายที่รับอะ แต่เขา
Ja, jeg mangler bare skoene.
ให้อภัยแค่ที่ปาก แต่ในใจน่ะยังมีอะไรอยู่นะคะ อันนี้ก็ฝากบอกเพื่อนเพื่อนผู้ชายนะคะ ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิง ถ้าเกิดผู้หญิงเนี่ยทำแบบนั้น ผู้ชายมันก็มีจุดสุดท้ายของมัน
Så måtte jeg bestille på Heimen, jeg så bestilte
ผลสุดท้ายมันก็จะเป็นเหมือน ของสานะคะ
De sendte ikke til Sverige, da, så jeg måtte jo
เอ่ อ มี
sende det inn til en nabo her, Elin, som bor ved siden av her.
มาแบบนี้หลายต่อหลายครั้ง
Hjem til seg, og så tok de det.
นะคะ จนถึงขั้นที่สาเราต้องหย่าร้างกัน จริงๆค่ะ
Det var litt vanskelig å bestille.
เดี๋ยวเรามาฟังกันคลิปต่อไปนะคะ อันนี้
Naboen er i Oslo.
หลังจากที่เขาโดนทำโทษ แล้วสองเดือนเขาออกมาแล้วเราทำยังไง
Eller Heimen på Lilla.
เราก็มาแต่งงานกันใหม่ใช่ไหมคะ ทีนี้มันก็ลงเอยกันได้ไม่ได้อยู่ดี แล้วก็ขั้นตอนที่ต่อไปเดี๋ยวสาจะมาเล่าต่อว่า อ่า แล้วเพราะเหตุใดที่เลิกกันเด็ดขาดนะคะ เป็นเพราะอะไรนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาฟังกันต่อในคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณล่วงหน้านะคะ สำหรับที่เพื่อนๆที่มากดไลค์กดแชร์และกดติดตาม แล้วก็ถ้าคิดว่าคลิปนี้อาจจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆ
Han jeg måtte høyne på muren og
ก็ กด แชร์ให้คนอื่นได้นะคะ
så var det råd for Nikolai fra et par uker.
แล้วเรามา ติดตามกันที่สา เลิกกับเขาได้ก็เพราะอะไรนะคะ
Kona hans var det samme. Og
ไปก่อนค่ะ
så det kan da ta i.